สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้านี้นะคะ สาวดำพารวยก็ตื่นมา แล้วก็ซักผ้านะคะ ผ้าทั้งหมดเลยเอามาซักเองนะคะ เพราะสาวดำจะซักกับมือนะคะ ซักเสื้อผ้า แล้วก็นั่งอยู่ตรงข้างห้องนี่แหละค่ะ โรงแรมนี้สาวดำก็เช่าไว้เป็นเดือนเลยนะคะ ก็ออกจากโรงแรมนี้ไปที่วัดภูน้อยก็ขึ้นไปถึงวัดก็ ห้ากิโลค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะ ซักผ้าเสร็จนะคะ ก็กำลังตากจะตากผ้าค่ะ ซักด้วยมือนะคะ ขยี้เอง ซักด้วยมือก็ล้างสามน้ำ น้ำที่สี่ก็ล้างเสร็จแล้วก็เอาพาดไว้ให้มันให้น้ำมันหยดหมดซะก่อน แล้วก็ค่อยเอามาตากนะคะ แล้วก็ผ้านั้นถ้าจะไม่ให้มันเสียก็ต้องดูด้วยนะคะว่าผ้าที่บิดน้ำได้หรือบิดน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าผ้าขนหนูเราก็บิดได้ เวลาตากก็สะบัด สะบัดนะให้เพื่อที่มันจะได้ยืด มันจะได้เวลาตากแห้งมันก็จะได้เรียบสวย ถ้าเป็นผ้า อ่าหนาๆก็บิดได้ ถ้าเป็นผ้าแบบบางๆ ผ้าแบบน้ำที่มันไหลตลอดได้เราก็ไม่ต้องบิดนะคะ ผ้ามันจะฝ่อมันจะเสียนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันด้วยเกลือนะคะ จำคำแม่สาวดำไว้นะ ยาสีฟันก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ทนทานและขาว อ่า ก็จะต้องเป็นเกลือนะคะ หรือท่านจะแปรงทั้งยาสีฟันทั้งเกลือก็ได้ แต่คุณแม่สิสาวดำบางวันก็แปรงเฉพาะเกลือ ส่วนมากจะแปรงเกลือมากกว่า ใช้เกลือ ใช้เกลือแปรงฟันนะคะ ฟันก็จะไม่เสียรากฟันก็ไม่เน่าไม่เหม็นนะคะ บางคนก็ฟันเป็นรู ฟันเป็นแมงนะคะ ใช้เกลือทุกวันแมงนั้นก็จะตายนะนะคะ ที่อยู่แมงอยู่ในปากเรานะคะ มันก็จะไม่มีกลิ่นปากด้วยนะลูก อ่า แล้วเราก็บางท่านก็บอกโอ้ยจะไปหาเกลือไหนล่ะคุณแม่ เกลืออยู่ใน <laughs> อยู่ในร้านเลขเจ็ด สามบาทห้าบาทมีเยอะแยะ ซองหนึ่งก็ใช้ได้ตั้งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แปรงเช้าแปรงเย็น ฟันสะอาดนะคะ เราคิดดูว่า เกลือเนี่ยมีคุณภาพหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คนก็มองข้ามนะคะ ก็คุณแม่ก็เลยบอก โตโต้ครับ โตโต้ครับ ไหน ไหนแม่ดูสิ บางคนก็บอกว่า อ้าว พูดคลิปอยู่ทำไมพูดกับน้องโตโต้ เอ้า โตโต้ก็เท่ากับลูกคนหนึ่งเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านนะคะ กับทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ของสาวดำค่ะ ก็มีโชคมีลาภกันตลอดนะคะ หลายๆท่านถามมานะคะ บอกว่าแม่สาวดำ ตะกรุดหรือวัตถุมงคลของพ่อปู่มีคุณ มี อ่า อะไรนะ เขาบอกว่ามี มี อ่า หมาย หมายถึงว่ามีดีอะไรบ้างนะคะ พ่อปู่ท่านก็สั่งแล้วนะคะว่าไม่ให้ไปโอ้อวดคุณภาพ บอกได้คำเดียวว่าท่านต้องมีไว้ติดตัวไว้ตลอด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่ได้มีมาให้สาวดำอีกนะคะ ท่านก็พูดคำเดียวคำไหนคำนั้นค่ะ คือไม่ให้ ไม่ให้อีกแล้ว คือถ้า คือแบบว่าท่านให้ครั้งเดียวก็คือจบนะคะ เพื่อให้เอาเงินน่ะปัจจัยน่ะมาสร้างวัด มาสร้างสำนักสงฆ์ให้เสร็จนะคะ ก็เดินทางมาตอนนี้ก็กุฏิหลังที่สองก็จะขึ้นหลังคาพรุ่งนี้นะคะ ขึ้นหลังคาพรุ่งนี้แหละ แต่ว่าสภาพมัน มันอยู่บนเขาเนาะ มันมีสูงมีต่ำ มันไม่ใช่พื้นเรียบเนาะ มันก็จะลำบากและนานตรงที่ว่าต้องใช้รถ อ่ะ เขาเรียกรถอะไรนะ ต้องใช้ ต้องใช้รถไอ้นั่นนะคะ ต้องใช้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้รถสองล้อที่เขาตักหินตักทรายใส่อะ แล้วก็ ก็ต้องลากขึ้นไปนะคะ ลากขึ้นไปอีก อีกมุมนึงนะคะ อีก อีกมุมนึงก็คือมุม มุมของ ของ ของกุฏิเนี่ย ของ ของพระน้องก็เสร็จแล้ว แต่ว่าคิดดูว่าใช้ขน ใช้ลากดิน ลากหิน ลากทราย ลากปูน ทีนี้พอถึงกุฏิพระหลานก็เหมือนกันค่ะ เข็นขึ้นแล้วก็ลงเนินไป มันก็เลยช้าเลยนานข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ปัจจัยด้วยนะคะ วันนี้ปัจจัยแม่สาวดำเช็คแล้วนะคะ ได้มาหมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้วนะคะ ก็วันนี้แหละ วันนี้แหละก็น่าจะได้เยอะเพิ่มเป็นหมื่นสองหมื่นนู่นแหละ สาวดำว่าน่ะ เพราะแต่ละคนแต่ละคนก็โอ้ยปัจจัยหลั่งไหลเข้ามา ร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยสาเหตุที่แฟนคลับได้ช่วยทำบุญคนละร้อยคนละห้าสิบบาทคนละสองนี่เพราะอะไร เพราะว่าซื้อไม่ได้ค่ะ ไอ้สี่หกหกสี่นี่แม้แต่คุณแม่สาวดำก็ซื้อไม่ได้เลยนะคะ ก็เหมือนเหมือนกับเขาจะรู้กันเนี่ยนะว่าว่ามันจะออกตัวเนี้ยนะนะ เออแม่สาวดำก็ได้แต่ลอตเตอรี่ยี่สิบใบลูก ถูกล่างๆถูกล่างแหละยี่สิบใบลูก แต่ว่าใต้ใต้ดินอะไรนั่นนะก็ซื้อไม่ได้จ้ะ เพราะคุณแม่ก็จะซื้อเฉพาะของพ่อปู่นี่แหละ แต่ว่าคุณแม่ก็เหมือนกันแหละหนึ่งหกสี่หนึ่งสี่หกคุณแม่ก็อยากจะซื้อไปตัดซื้อแต่สี่หกนั่นแหละ <laughs> ไอ้หนึ่งหกหนึ่งสี่คุณแม่ก็ไม่ได้ซื้อนะ มันก็แล้วแต่บุญภาวาสนาเราเนาะลูกเนาะอย่าไปคิดอะไรมากลูกขอให้เราถูกกันแล้วกัน เนาะได้เล็กได้น้อยก็ยังดีไปอ่าหวยใหญ่ก็ถูกหวยซองก็เข้า โอ้ยขออนุโมทนาสาธุด้วยกับทุกท่านค่ะ วันนี้แม่สาวดำก็จะขึ้นไปหาพ่อปู่เพราะว่าท่านก็ ต้อง จะเป็นคนบอกวันเองนะคะว่าวันไหนจะไปแก้บนเพราะว่าพ่อปู่ท่านขอหัวหมูสามหัว ผลไม้ เก้าอย่างแค่นั้นแหละ ทั้งทั้งพ่อปู่สวาซอ ทั้งพ่อปู่เจ๊ก พ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ให้หานางลำ มาลำที่สำนักสงฆ์แห่งใหม่ นางรำกี่คนก็แล้วแต่สาวดำจะจัด จัดการท่านก็มอบหน้าที่ให้แม่สาวดำนะลูกมอบหน้าที่ให้นาคีน้อย ท่านก็บอกว่า ขอให้ทุกคนรักกันสามัคคีปองดองกันเราคิดอะไรนี่ท่านรู้หมดนะคะ ท่านรู้หมดท่านก็พูดอย่างนี้ชัดเจนค่ะ แต่คุณแม่สาวดำพูดไปลูกๆก็คงจะ มั่นใจในคำพูดของ คุณแม่อยู่แล้วนะว่าเป็นเป็นคนพูด จริงทุกเรื่องและก็ไม่มากเรื่องคือพูด กฎตามกฎระเบียบ ที่ตรงไปตรงมาชัดเจนนะลูก แม่สาวดำก็จะได้ไปหาตามที่ท่านบอก นะลูกนะท่านก็อยากจะบางบางงวดท่านก็ไม่เอาอะไรขนาดถามว่า พ่อปู่ ถูกแล้วจะพ่อปู่อยากได้อะไรคะท่านก็บอกว่าไม่เอา ถ้าบางบางท่านเอ้ยขอโทษบางงวดท่านก็บอกมาเองค่ะว่าให้ลงเลยไม่ให้รอบางงวดท่านก็บอกว่าให้ลงวันที่เท่านั้นเท่านี้คือท่านจะพูดมาเองนะคะ พ่อปู่เจ๊ก พ่อปู่สวาซอและพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ อ่าใบที่ท่านเขียนก็มีค่ะแต่ว่าเวลาท่านเขียนให้ท่านไม่ได้เลือกเวลานะคะท่านเขียนให้ปุ๊บอย่างเงี้ยบางทีแม่คุณแม่ก็เอาใส่กระเป๋าบางทีก็เอาใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ก็ถือกระเป๋าสะพายเพราะคุณแม่เป็นคนทำงานลูก ไปทำอ่าไปคุมช่างทำ ทำอ่า ทำศาลให้พ่อปู่ที่สวาซอให้หลวงลุงอ่ะ ที่สวาซอพ่อปู่ที่อยู่สำนักสงฆ์ล้าง ในป่าช้านะคะจำไว้นะลูกๆนะคุณแม่จะเรียกหลวงลุง เพราะท่านคุยกับคุณแม่ท่านบอกว่า อ่าท่านบอกว่าท่านนี่คือ ลุง คือเป็นหลวงลุงของนาคีน้อยของลูกก็หมายถึงของคุณแม่สาวดำเนี่ยลูกคุณแม่ก็จะเรียกท่านหลวงลุงอย่างเงี้ยแหละแต่ท่านลูกลูกก็จะได้จำได้ ตัวคุณแม่ก็จำได้เหมือนกันส่วนแม่ย่าท่านอยู่อีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ไม่ได้ไปหาท่าน คือคือพ่อปู่ศรีสุโธท่านจะให้ไปที่ไหนท่านลงประทับร่างพระน้องแล้วท่านก็จะพูดท่านก็จะบอกเลยพอท่านบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นพระน้องพระหลานและลูกศิษย์ ก็และลูกสาวนาคีน้อยก็คือคุณแม่สาวดำเนี่ยลูกก็ต้องไปตามที่พ่อปู่ศรีสุโธ ท่านบอก คือคือท่านบอกอะไรก็ต้องไปก็ต้องไปตามนั้นน่ะลูกไปตามที่ท่านบอกนั่นแหละคือพ่อปู่ศรีสุโธนี่คือท่านเป็นพ่อปู่เป็นองค์บรมครูใหญ่คือพ่อปู่ศรีสุโธนะคะส่วนพ่อปู่เป็นรูปัก แล้วก็พ่อปู่นคราช พ่อปู่ หลายๆพ่อปู่ที่อยู่กับท่านนะคะพ่อปู่ฤาษีตาไฟพ่อปู่ร้อยแปด นะคะพ่อปู่ นาคราชพ่อปู่ดำพ่อปู่นาคดำนะคะแล้วก็ หลายองค์พ่อปู่กับที่อยู่กับ พระอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะคะก็คือที่อยู่กับพระพระหลานพระน้องน่ะนะคะ เยอะมากอยู่หลายองค์แล้วค่ะแล้วก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะคุณแม่ก็มามาคุกคีอยู่กับท่านนี่ก็สองเดือนเข้าไปแล้วลูก อ่า สองเดือนแล้วลูกแล้วก็ อันนี้เฉพาะที่มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็น่าจะคาดในใจว่าน่าจะประมาณไม่ต่ำจากสามเดือนนะลูกที่จะแล้วเสร็จนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ พ่อปู่เราทั้งสามพ่อปู่ ท่านให้โชคลาภเราถูกเราก็มีปัจจัยช่วยกันเนาะ คุณแม่ก็ดีใจลูก ช่องหวยช่อง สาวดำฮานอยเก้าเต็มสาวดำฮานอยเก้าเก้า ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ก็พูดกันชัดเจนนะคะคุณแม่บอกฝากไว้ทุกคลิป แล้วก็นี่คุณแม่ขึ้นไปหาพ่อปู่แล้วท่านก็จะบอกเองว่าจะพาไป แก้บนวันไหนแล้วคุณแม่จะบอกและท่านพอพอแก้บนปั๊บนี่ท่านก็จะบอกตัวเลขเลยและท่านให้ลงวันไหนคุณแม่ก็จะบอก นะลูกนะ อ่าท่านก็บอกว่าท่านจะให้ อ่าสามตัวเนาะอ่างวดเมื่อกี้นี่ก็เท่ากับ ก็เท่ากับถูกแล้วเนาะเพราะว่าเข้าของท่านทั้งทั้งทั้งไอ อ่าหนึ่งอ่าทั้งหกหนึ่งท่านให้หนึ่งหกสี่ สี่ไอหกสี่ก็เข้าหนึ่งหกก็เข้าเนาะ อ่า ทีนี้คุณแม่ก็จะมาบอกลูกๆของคุณแม่ทุกคนนั่นนะคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของแม่สาวดำน่ะนะลูกนะ ก็ขอให้ทุกๆทุกคนน่ะโชคดีลูกขอให้คิดดีทำดีนะลูกนะอย่าคิดอิจฉาตาร้อนใครอย่าคิดดูถูกเหยียดหยามใครอย่าคิดไม่พอใจใคร แค่คิดก็บาปแล้วลูก นะลูกทุกคนจะได้มีโชคมีลาภเชื่อแม่สาวดำนะลูก ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มา จำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจนะลูก ทีนี้ว่ามีอะไรหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวคุณแม่สาวดำเองก็เหมือนกัน บางครั้งก็อาจจะพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยลูกๆทุกๆท่าน ทุกๆคนน่ะนะลูกทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกนาม ขอให้อภัยซึ่งกันและกันอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันนะลูกนะ เราจะได้มีโชคมีลาภในช่องคุณแม่ก็ถูกกันทุกวันนั่นแหละลูก สามตัวสองตัว บนล่างฮานอยก็ว่ากันไปคุณแม่ให้ไปก็มี ถูกเสียส่วนใหญ่ไม่ถูกก็ส่วนน้อยนะลูกเนาะ ขอทุกๆคนโชคดีนะลูกนะ คุณแม่จะไปตากผ้าก่อนลูกเอ้ยตากผ้ายังไม่เสร็จเลยนี่ นี่ว่าเหลืออีกกำมังหนึ่ง <laughs> ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ที่ ข้างๆโรงแรมเนี่ยนะลูกแท้งน้ำเขา คุณแม่ก็จะได้ไปหาแท้งน้ำอย่างนี้แหละลูกไปไว้ที่ ที่เอ่อสำนักสงฆ์น่ะ เออเนี่ยแหละลูกก็เป็นธรรมชาติดีลูกเนาะ เป็นธรรมชาติดีลูกเอ้ยนี่แหละคุณแม่ก็ซักผ้าตากแล้วกำมังหนึ่ง เหลือกำมังหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรคุณแม่ก็ซักเองทั้งนั้นแหละนี่แท้งน้ำลูก นะ คุณแม่ก็จะไปหาแท้งน้ำใหญ่ๆอย่างนี้แหละขึ้นไปไว้บนเขา ที่ที่สำนักสงฆ์อะลูกขอให้โชคดีนะลูกเด้อทุกผู้ทุกคนทุกนามจ้า